넌 날 반쯤 미치게 만들어. You got me like crazy, crazy, crazy love. 대체 네가 뭔데 미쳐.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction ของช่องเรากันนะ ก็ในวันนี้นะคะเราจะมา react เนาะเพลงใหม่นะคะของน้องๆ ITZY กันนะ ก็น้องๆเนาะได้ comeback แล้วนะคะใน The First Album เนาะ Crazy in Love นะคะ ก็เป็น album เต็มเลยนะ album แรกนะคะของน้องๆ ITZY เนาะโดยมีเพลง track title นะคะที่ชื่อว่า Loco นะ ซึ่งเราก็เคยได้เห็นตัวอย่างนะคะแบบ teaser เนาะในเพลงนี้นะคะมาก่อนหน้านี้แล้วนะ คือจะเป็นแนวแบบที่แบบดูโตขึ้นนะ แต่ยังคงเป็น ITZY อยู่นะคะ คือมีความเป็นแบบ fierce fierce อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค ก็หลายเดือนแล้วนะคะที่น้องๆ ITZY นะไม่ได้ comeback นะคะ ตั้งแต่เพลง Mafia inthemoring เนาะซึ่งเราก็เคยได้ทำ React ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คือเพลงนั้นเป็นเพลงที่เท่มากๆเลยนะจริงๆ เป็นคอนเซปต์ที่แบบทั้ง fierce แล้วก็เท่อะเออ ก็มารอดูกันนะว่าในเพลง Loco นะคะจะเป็นยังไงนะ โอเค งั้นเรามาเริ่ม React เพลง Loco กันเลยดีกว่าเนาะของน้องๆ ITZY นะ โอเค เริ่ม มีความเกมเกมนะ
Loco.
ว้าวอุ๊ยเยจี
미친단 말이 이해가 안 될까?
อุ๊ย น้องryujin ผมยาวแล้วอะ
Oh gosh, 이건 달콤 한 똑 같 아.
อุ๊ยผมดำด้วยคือแบบ อยากเห็นน้องผมยาวมานานมากแล้วนะ
출 구 없 는 방 안에
อุ๊ย yuna
사방이 너란 거울이야. 굳이 쉽게 말하자 면
yuna คือสวย ตลอดนะ
I feel like I was born to love ya. Oh, I 참
โอ้โหเยจีคือแบบ
네 주위 맴돌지.
โอ้ เท่มาก
Want you so bad.
แชยอง
끝까지 가볼래. 넌 날 반쯤 미치게 만들어.
เยจีคือสวยมากอะ
Crazy love. 대체 네가 뭔데
ยังคงคอนเซปต์ ITZY อยู่นะ มีความแบบ <laughs>
You got me like crazy,
อุ้ยลีอาน่ารัก
I'm getting loco, loco.
อุ้ยดนตรีคือแบบ
I'm getting loco, loco.
ลักเคลลักเคล
내게 대체 넌 뭘 원해?
อุ
미 친 이 맘은 다 갖다 퍼줘도 I'm okay.
้ย
하루는 천
โอ้ย ชอบลุคนี้น้องryujin มาก
나라 끝까지 날 밀어버려. So dangerous, so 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 dangerous.
อุ้ยลีอาสวยมาก
망가뜨려도 널 믿을 수밖에
yuna คือแบบ อุ๊ย อุ้ยสีผมน้องคือ มีความแบบย้อมหัวครึ่งหัวสีชมพู ไฮไลท์แบบสวยมากสีผม อุ้ยชอบryujinอะ อุ้ย ryujin เท่มาก มีความแบบ เฮ้ยอะไรอะ อุ้ย โอ้โหryujin คือแบบ ลุคนี้คือได้อะจริงๆอ๋อมีความแบบ จัดคอน
넌 날 완전 미치게 만들어. You got me like crazy, crazy, crazy love. 대체 네가 뭔데 미쳐 날뛰 기분이 up and down. You got me like crazy, crazy, crazy love. 나도 내가 out of
คือท่อนฮุกโอเคเลยนะ
I'm getting loco, loco.
โอ้ย ryujin คือ
I'm getting loco, loco.
crazy แล้วโอ้ยชอบลุคนี้มาก ตายแล้ว คือถ้าจบยังคงความเป็นอิจจีมากเลยนะ โอเคค่ะ เราก็ได้ react นะคะ เพลง Loco เนาะของน้องๆ ITZY กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะบอกว่า เราชอบความแบบที่ ITZY นำเสนอมากเลยนะ จริงๆ ในแต่ละ comeback เนาะไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์ไหนนะคะ แต่ก็ยังคงความเป็นแบบ ITZY อยู่นะ คือชอบตรงแบบตรงนี้มากเลยนะจริงวงนี้นะ ดีแบบดีมากจริงนะ ที่แบบยังคงความเป็นแบบชั้นเป็นชั้นเป็นตัวชั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ มีความเลิศความสวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย ชอบตรงนี้มากๆเลยนะคะ ในความเป็น ITZY นะ และที่สำคัญคือเพลงนี้นะคะ มีความแบบเปลี่ยนลุคเนาะ เปลี่ยนสไตล์ไปนะคะ คือมีความดูโตขึ้นเนาะ แล้วก็มีแบบผสมความแบบเท่ ความ fierce ความแบบน่ารักอยู่ด้วยกันนะ ในเพลงนี้นะคะ ในส่วนของฉากนะคะ คือฉากทำออกมาได้ดีทุกฉากเลยนะ สวยทุกฉากเลยนะคะ คือในแต่ละฉากมีความสะท้อนความเป็นตัวตนของแต่ละคนเนาะ และที่สำคัญคือที่เราเห็นในเพลงนี้นะคะ มีเพิ่มเข้ามาเยอะมากคือความเป็น ซี จี นะ ซี จี คือจัดเต็มมากจริงเพลงนี้เนาะ ลูกเล่นคือเยอะขึ้นมากเลยนะคะ ในเพลงนี้นะ สีสันแบบ mv แบบจัดจ้านดีอะชอบ และที่สำคัญเลยนะคะในส่วนของเพลงนี้เนาะที่เราแบบประทับใจมากๆคือ <laughs> น้องryujinไว้ผมยาวแล้วนะทุกคน <laughs> คือแบบว่าเราเป็นเมนน้องเนาะแล้วคือเราอยากเห็นแบบน้องไว้ผมยาวมานานมากแล้วนะคะคือปกติเนี่ยน้องก็เป็นคนที่แบบเท่อยู่แล้วนะแต่พอมาในเพลงนี้เนาะที่แบบว่ามีความแบบไฮไลท์ผมแล้วมีความดูโตขึ้นอะ คือแบบมันไม่ไหวแล้วทุกคนมันเท่มากคือ น้องเป็นคนที่แบบ มีความแบบเท่อยู่ในตัวเราชอบแบบไฮไลท์น้องมากเลยไฮไลท์ผมน้องอะ โอ้โหลุคนี้คือแบบแตกแตนจริงๆทุกคนโอ้ my god มากๆจริงๆในแต่ละคนเนาะก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนลุคทุกคนเลยนะดูมีความโตขึ้นนะแล้วก็มั่นใจขึ้นมากๆเลยนะคะในเพลงนี้เนาะ ท่าเต้นคือยังคงคอนเซปต์ความเป็น signature นะคะของ ITZY อยู่นะ <laughs> คือท่าเต้นเป็นอะไรที่แบบ เต้นตามได้ค่อนข้างที่จะยากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราชอบ signature มากๆก็คือท่าที่แบบสวมมงอะ่ะเออยังมีความแบบมีท่านี้อยู่นะที่เราสังเกตนะในในเพลงนี้เนาะ โอเคค่ะเราก็ได้ react กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็ขอฝากนะคะให้ทุกคนไปติดตามผลงานของน้องๆ ITZY กันด้วยนะคะในเพลง Loco เนาะน้องๆก็ได้ comeback นะคะใน album เต็มชุดแรกเลยนะก็อย่าลืมไปฟังเพลงของน้องๆกันนะคะโอเคงั้นเราก็ขอลาเพียงเท่านี้เนาะก็ในครั้งหน้านะคะเราจะกลับมากับการทำ reaction เพลงอะไรวงไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะในครั้งนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย